สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงข้อมูลข่าวสารนะครับเกี่ยวกับโลกคริปโตเนาะรวมถึงโลกของหุ้น tech อย่าง Meta แล้วก็ PayPal ด้วยนะฮะรวมถึงเรื่องของ Metawarden หรือว่า เอ็น เอฟ ที เจ้าดังในเมืองไทยนะฮะโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ เพื่อนๆน่าจะชอบกันนะครับโอเคก็ก่อนที่จะไปดูกันเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับสำหรับเรื่องแรกนะครับผมขอเริ่มต้นในเรื่องเกี่ยวกับ Meta หรือว่า Facebook ก่อนเลยแล้วกันนะฮะก็เลยเรียกว่ากำซับกำซ้อนเนาะก่อนหน้านี้ทาง Diem ถูกต้องไหมที่เป็นโปรเจกต์ของเขานะครับก็ได้พับไปเรียบร้อยขายไปให้กับทาง Silvergate ตอนนี้ก็กำซับกำซ้อนหุ้นตกกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกได้ว่าอ่วมอยู่พอสมควรลงเยอะกว่าคริปโตหลายๆเหรียญนะเอาประมาณนั้นแล้วกันเนาะถือว่าหุ้น tech ช่วงนี้ก็ลงหนักมากๆนะครับผมก็ถ้าใครถือหุ้น Facebook อยู่ยังไงก็ต้องขอแสดงความเสียใจเอาไว้ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับเหตุผลที่ตกต่ำไปเยอะขนาดนี้ก็เป็นในเรื่องของผลตอบแทนที่มันได้ไม่ค่อยที่จะดีนั่นเองก็เลยได้ส่งผลให้ เม็ดเงินต่างๆหรือว่ามูลค่าบริษัทเนี่ยลดลงกว่า สองแสน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะฮะเรียกได้ว่าเยอะเป็นประวัติศาสตร์ Market เลยก็ว่าได้ผมเยอะมากๆจริง สองร้อย billion นะเนาะรวมถึงนะครับทาง Facebook ยังได้เสริมนะว่าการที่ผลตอบแทนของ Facebook เนี่ยที่มันลดน้อยลงเนี่ยก็ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นในเรื่องของผู้ใช้งานของ Facebook เนี่ยมันชะลอตัวลงนั่นเองนะครับเนื่องจากว่าทาง Facebook หรือว่า Meta เนี่ยก็มุ่งเน้นหรือว่าไปโฟกัสกับในเรื่องของ Metaverse ที่ที่เป็นกระแสมาในปีที่แล้วนั่นเองนะครับผมก็เลยได้ส่งผลให้นักลงทุนหลายๆคนอาจที่จะไม่พอใจในส่วนนี้เนาะก็ยังไงรอติดตามกันดูต่อไปแล้วกันนะฮะว่าสถานการณ์ของหุ้น tech ต่างๆจะเป็นยังไงหลังจากช่วงนี้นะครับซึ่งก็ไม่ได้มีแต่แค่ Facebook นะฮะยังรวมถึง PayPal ด้วยเนาะที่ผลตอบแทนที่ไม่ค่อยจะดีตามความคาดหวังของนักลงทุนหรือว่านักวิเคราะห์ต่างๆนั่นเองก็เลยได้ส่งผลให้หุ้นของ PayPal ก็ตกลงไปกว่า ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในณขณะนี้นั่นเองนะฮะอย่างไรก็โอ้ เป็นช่วงเวลาแห่งความยากลำบากสำหรับหุ้น tech จริงๆในช่วงนี้นะฮะประมาณนะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของทาง Wormhole กันบ้างนะครับที่เมื่อวานนี้เราได้ทำข่าวไปเนาะก็ Wormhole นะฮะได้ถูกแฮ็กกว่า สามร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือว่าเกือบๆ หนึ่งหมื่น ล้านบาทนั่นเองซึ่งต้องออกตัวก่อนว่าอันนี้ไม่ใช่ว่า SOLANA โดนแฮ็กนะฮะหลายคนอาจจะมองเฮ้ย SOLANA โดนแฮ็กหรือเปล่าหรือว่าหลายสำนักข่าวก็ลงแบบนั้นผมคิดว่าเฮ้ย มันมันมันไม่ใช่เป็นที่ SOLANA นะมันเป็นที่ Bridge หรือว่าการการ Bridge หรือว่าการสะพานเชื่อมบล็อกเชนที่จะเอาย้ายเม็ดเงินจาก Ethereum เนี่ยย้ายไปยังที่ SOLANA นั่นเองซึ่งโอเคระหว่างทางหรือว่าการทำงานเนี่ยมันมันมีความเสี่ยงแล้วก็โดนโดนแฮ็กออกไปนั่นเองนะครับผมซึ่งก็อย่างที่บอกไปนะว่าเป็นที่ทาง Wormhole นะครับแต่ล่าสุดนะฮะทาง Wormhole นะฮะก็ได้ออกมาทวีตนะบอกว่าตอนนี้เงินทุกอย่างเนี่ยที่ที่มีมีปัญหาอยู่เนี่ยตอนนี้ก็ได้ restore กลับมาเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ถือว่า comeback มาอีกครั้งเนาะสำหรับตัว Wormhole นะก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนั่นเองนะครับผมก็ต้องถือว่ากลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่งสำหรับตัว Wormhole อันนี้ผมไม่รู้ว่าที่กลับมาเนี่ยเป็นเป็นเพราะว่าเขาเอาเงินส่วนไหนมาใส่หรือว่าแก้ไขปัญหาได้แล้วอะไรแต่อย่างใดแต่ผมคิดว่าตอนนี้ก็ comeback เรียบร้อยแล้วนะ น่าจะมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเร็วๆนี้นะว่าเออเขาทำอะไรทำไมถึง comeback มาได้นั่นเองนะครับรวมถึงนะครับคุณโดควอนนอกจากทาง Terra นะฮะก็ได้ออกมาบอกนะว่าคนที่สร้างตัว Wormhole เนี่ยถือว่าเป็นทีมหนึ่งที่แบบเจ๋งแล้วก็แข็งแกร่งมากๆนะครับผมที่เขาเคยได้ร่วมงานเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็เชื่อว่า ทาง Wormhole จะ comeback กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะตอนนี้ก็ comeback แล้วนั่นเองนะครับก็ผมคิดว่าตอนที่มีข่าวที่ไม่ค่อยจะดีเกี่ยวกับ Solana หรือว่า Luna ถ้ามัน comeback มาถ้าคนเริ่มที่จะรู้เนี่ยก็อาจที่จะ มองว่าคือสมมติถ้าราคามันตกอะไรมากๆมีข่าว FUD เยอะก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเก็บของนะอันนี้ในแง่ของการลงทุนในระยะยาวนะครับแต่ก็อย่างเช่นเคยว่าคลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนนะเพื่อนๆต้องไปศึกษาข้อมูลต่อเพิ่มเติมเอานะฮะแต่ก็พยายามสื่อให้เห็นว่าจริงๆแล้วมันก็มีการบิดเบือนอยู่พอสมควรเหมือนกันสำหรับใน สื่ออะไรต่างๆนะครับผมรวมถึงของผมด้วยนะยังไงเพื่อนๆต้องไปพิจารณาไปวิเคราะห์ข้อมูลต่อเพิ่มเติมอย่ามาเชื่อผมทุกอย่างนะครับผมเพราะว่าข้อมูลจากข่าวบางทีมันก็อาจที่จะมีข้อผิดพลาดได้บางส่วนเหมือนกันนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทาง report จากทาง CoinShares ล่าสุดกันบ้างเนาะสำหรับเม็ดเงินจากสถาบันการเงินต่างๆหรือว่าบริษัทห้างร้านใหญ่ๆต่างๆเนี่ยที่ได้เข้ามาซื้อกองที่ถือบิตถือคริปโต อยู่ในขณะนี้นะครับก็ถ้าเราเข้าไปดูเนาะในส่วนของตัว สิ้นเดือน ของเดือน มกราที่ผ่านมานะฮะก็เรียกได้ว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะ Bitcoin นะครับผมก็มีเม็ดเงินต่างๆเข้าไปกว่า ยี่สิบสอง ล้านเหรียญเนาะแล้วก็ Ethereum เนี่ยลดลงไปกว่า ยี่สิบหก เนาะคือถ้าเราสังเกตดูนะครับจะสังเกตว่าในช่วงของ เดือนที่ผ่านมาเนาะ Bitcoin กับ Ethereum เนี่ยเรียกได้ว่าเม็ดเงินค่อนข้างที่จะลดลงไปอยู่พอสมควรนะฮะแล้วก็สิ่งที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยก็เป็น Multi Asset หรือว่าเหรียญต่างๆซึ่งเขาไม่ได้ระบุว่าเป็นเหรียญไหนแต่มันน่าที่จะเป็น top top หรือว่าเป็นหลายๆเหรียญที่รวมกันนั่นเองเป็นเหรียญ top top อะไรประมาณนั้นนะเนาะซึ่งจะได้พอที่จะได้เห็นว่าเม็ดเงินต่างๆเนี่ยเริ่มที่จะ เบาๆผ่อนคันเร่งลงมาอยู่บางส่วนเหมือนกันสำหรับ Bitcoin กับ Ethereum นะฮะก็ ก็ กระจายไปยังโซนอื่นๆบ้างหรือว่าค่อนข้างที่จะเริ่มไว้ใจในโปรเจกต์ Altcoin ตัวต่างๆบ้างนะฮะแต่ก็ยังคือสัดส่วนเนี่ยยังไงแล้วก็ บิตคอยน์ยังเยอะอยู่นะรวมแล้วเนี่ย Bitcoin กว่า สามหมื่น ล้านนะฮะแล้วก็ Ethereum หมื่น ล้านเนาะก็ Bitcoin ยังเป็นพี่ใหญ่แล้วก็ top สุดอยู่นั่นเองในขณะนี้นะครับแต่ก็เริ่มที่จะเห็นสัญญาณอะไรบางอย่างแหละว่ามันก็เริ่มที่จะไปในส่วนของตัว Multi Asset ด้วยอยู่พอสมควรนั่นเองนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของวงการ เอ็น เอฟ ที ในเมืองไทยกันบ้างนะฮะก็ล่าสุดคุณหลุยนะครับธนาคงคาเขตนะฮะก็เป็นตำนานบุกเบิกแรปเปอร์เมืองไทยนะครับก็เป็นพิธีกรของรายการ The Rapper ด้วยเนาะก็ล่าสุดนะฮะเรียกได้ว่า ซื้อนะครับผม Metawarden ตัวนี้ไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้ มีในเรื่องของยังกูนะครับผมที่ได้ซื้อ เอ็น เอฟ ที Metawarden นี้ไปด้วยเช่นเดียวกันนะก็ทำให้ตอนนี้นะครับผม ตัว Metawarden ตัวนี้นะ floor price อยู่ที่ราวๆ สี่จุดเก้า บี เอ็น บี ในวันที่ สอง กุมภานี้นั่นเองนะครับผมยังไงก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่น่าจับตามองเหมือนกันเนาะสำหรับตัว เอ็น เอฟ ที เจ้าแรกๆในเมืองไทยนั่นเองเนาะโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีประมาณเท่านี้นะครับก็เรียกได้ว่าช่วงนี้แดงๆอยู่พอสมควรนะหุ้น tech อะไรก็ตกกันอยู่เยอะนะฮะก็ขอเอาใจช่วยเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆแล้วกันนะฮะรวมถึงตอนนี้ Solana ก็ร่วงลงมาเยอะอยู่พอสมควรผมคิดว่า ก็ มันส่วนตัวผมคิดว่ามันมันจะกลับมาได้เนี่ยเพื่อนๆคิดกันยังไงเออลองคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยว่า Solana Terra เป็นยังไงนะครับในความคิดเห็นของเพื่อนๆหรือว่าตอนที่ราคาหรือว่ามีข่าวที่ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับ Solana เยอะแยะมากมายเนี่ยคิดยังไงกันเออผมแต่สำหรับส่วนตัวผมผมคิดว่ามันก็เป็นคือไม่อยากที่จะให้มองว่ามันเป็นวิกฤตอะไรแต่อย่างใดนะอยากที่จะให้มองว่ามันเป็นโอกาสแต่ก็ไม่ใช่ว่าให้เพื่อนๆไปซื้ออะไรแต่อย่างใดเนาะอาจที่จะโอเคราคามันตกมาเราก็อาจที่จะเตรียม จ้องไว้แหละว่าโอเคถ้ามันกลับตัวมันก็อาจที่จะส่งผลให้ ตัวเกณฑ์มันเยอะประมาณนั้นเนาะยังไงก็ลองศึกษาข้อมูลสำหรับเหรียญ top top อย่าง Solana เอาไว้ด้วยแล้วกันไม่อยากที่จะให้มองข้ามกันนั่นเองนะครับโอเคยังไงเดี๋ยวเอาไปเจอกันในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณที่รับชมกันจบเนาะสวัสดีครับ